อุ้ย พ่อยังไม่ตื่น
เหลือกี่เปอร์เซ็นต์สามสิบ
พ่อ
รอร้อยยี่สิบแล้วเติมเลย
อันนี้เปิดประตู
โอ้ย
เฮ้ยมาแล
ชิบหายแล้ว ใครมันปิดประตูอีกแล้ววะแม่
้ว
เฮ้ยมันปิดประตูอีกแล้วเอ้ย
เอานะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่ด้วยผมเจอผม เกมที่สุด epic มากเลยนะครับ
Weird Strict Dad.
ไปไปอยู่ไหนกันหมดแล้ววะ
โอเคไปทำอาหารเลย
แล้วก็วาง
เพราะว่า
เออ
คลิป What เอ้ยเดี๋ยวนะอ้าวยังไม่ได้วางให้พ่อดีกว่า
หยิบแล้วหยิบแล้วหยิบแล้ว
หยิบเลยหยิบเลย
ใครเคาะประตูอะ
Dad will go outside to check เราสามารถดูทีวีได้ระหว่างที่พ่อไปข้างนอก Or Dad will be angry.
ตอนนี้เพิ่งสามทุ่มใช่ไหมเฮ้ยเปิดไฟเปิดไฟตอนนี้อ่านดูข่าวกันนะ
เฮ้ยคุณคุณ hello guy
หวังว่านายจะมีชีวิตรอดกลับมา
อุ้ยพ่อมาพ่อมา
เฮ้ยใครปิดประตู
ใครปิดประตูอ่ะ
สวัสดีพ่อ
ไม่ปิดเขต
มึงอยากบอกกูซี่นะใช่ไหม
เปิดเปิด
ตอนนี้ยังไม่มีอะไร
ประตู นี่นี่เปิดเปิดประตูอยู่นะตอนนี้เปิดประตู
อ่าอ่าอ่า
หรือประตูมันปิดเองวะหรือประตูมันปิดเองวะ
What What the fuck อุ้ย พ่อยังไม่ตื่น
รอร้อยยี่สิบแล้วเติมเลย
อันนี้เปิดประตู
เฮ้ยมาแล้ว
นี่นี่เปิดเปิดประตูอยู่นะตอนนี้เปิดประตู
อ่าอ่าอ่า มาแล้วอยากเต็มเลย อันนี้จะเป็นห้องนอนเราเนาะ ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไร ทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะ
โอเคกินเลยกินเลยกินเลยรถนี้ให้หมดกัน
อุ้ยเสียงของประตู
เฮ้ย ไปเลยรีบไปเลย
อุ้ย อุ้ยเอาเดี๋ยว เฮ้ยโดนเกียร์อีกแล้วปะเนี่ย แก๊สนะครับถังน้ำมันอยู่สี่ถังแล้วจะมี ซี ซี ที วี ก็คือมีกล้องดูได้ว่าพ่อเรากำลังทำอะไรอยู่ Sleep when Dad is coming ก็คือเราต้องนอนตอนที่พ่อกำลังมา ค่อยๆย่อไปนะมันจะปลอดภัยกับการเดินเนาะแล้ว Sleep to feel energy ก็คือเราต้องนอนเพื่อเก็บแรงไว้
เฮ้ยพ่อ
อุ้ยยังไม่ยังไม่เสร็จเลยยังไม่เสร็จพอมาแล้ว
พ่อลุกรอบนี้แล้วเราค่อยไปกินอาหารนะ เอ้ย
ขอร้องอย่าปิดประตูเกียนดิว่ายเลย
ไม่
อุ้ยพ่อลุกพ่อลุกแล้วเราก็ให้เพื่อนเราดูไปก่อนเนาะ นอนอย่างเดียวเลยนอนอย่างเดียวเลยมึงนี่เราก็ดูพ่อมาแล้ว พ่อไปได้แล้วพ่อไปได้แล้วผมหิวข้าวพ่ออ้าวโอเครอละ
ไปไปแดกข้าวกูหิว
ตื่นนะผมหิวข้าวพ่อ โอเคตอนนี้เราก็กินข้าวก่อนอ่ากินเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดีครับเราไม่ต้องรออะไรแล้ว
เดี๋ยวพ่อน่าจะลุกอีกในห้า อ้าวไม่ลุกวะ
นี่ทำอาหารก่อน
ผมไป ยังหลับอยู่ที่เดิมเลย
ที่มา
โอ้โหสะดุ้งสะดุ้ง
สะดุ้งสะดุ้ง
มาเร็วมาเร็วเกมมาเร็วมาเร็วแม่งตื่น
กลัวแล้วกลัวแล้วพาพาไปก่อนพ่อ What What the fuck เมื่อกี้เกือบแล้วพ่ออย่าเพิ่ง อะไรทั้งนั้นนะ
เนี่ยตื่นเลย
โอเคพ่อพ่อมาเช็คอะสวัสดีครับพ่อผมนอนอยู่ อ่ารอดตัวไม่ได้เราเรารอดละ
พลังงานพลังงาน
เติมไปแล้ว
เดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมร้อยเฮ้ยพ่อมาพ่อมาพ่อมาแล้ว เฮ้ยรอดดูรอดตัวแล้ว yes
yes
หกโมงอ่ะเดี๋ยวทำไมเพลงคุ้นๆวะเดี๋ยวเพลงคุ้น
เหมือนพ่อเหมือนเหมือนพ่อมันช็อตคิวอะ
ขาวเลยเฮีย
ๆก็อยู่กับของเพื่อนของเรา
เสื้อแดงด้วยพ่อเสื้อแดง
มากินอาหารกันเถอะมาฮะ เพื่อนเราบอกว่าเฮ้ยพ่อเมื่อคืนพ่อเป็นอะไรอะ ก็คือมีมีบางคนเอาวิญญาณของฉันไปเพื่อนเราก็บอกไปว่าจริงเหรอ เธอลูก เรามาสวดมนต์ก่อนกินข้าวกันเถอะแค่นี้แหละเราก็รอดแล้วเฮ้ยใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ